สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลังจากที่ได้ฟังวิธีของฮั่วหวีเฮาแล้วมหาจักรพรรดิก็ได้ตัดสินใจเลือกทำตามฮั่วหวีเฮาเขาได้สั่งให้ขึ้นกองทัพสัตว์วิญญาณถอยทัพและฮั่วหวีเฮาก็ได้บอกผู้อาวุโสเสวียนให้รวบรวมวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณที่อยู่ในจุดคอขวดเพื่อทำการทดลองในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจของพวกเขาเองจากนั้นผู้อาวุโสก็ได้แต่ฝากความหวังที่ฮั่วหวีเฮาและฮั่วหวีเฮาก็ได้ถูกมหาจักรพรรดิพาเข้าไปที่ป่าใหญ่ชิงโตและในตอนนี้หลังจากที่ฮั่วหวีเฮาถูกมหาจักรพรรดินำตัวมาที่เขตสังหารของป่าใหญ่ชิงโตหลังจากที่มาถึงที่นี่แล้วปีขนาดมหึมาของมหาจักรพรรดิที่โอบล้อมฮั่วหวีเฮาและร่างอันใหญ่โตของเขาก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วในไม่ช้าเขาก็คืนสู่ร่างมนุษย์ลำแสงสีดำออกจากร่างกายของเขาห่อหุ้มร่างกายของฮั่วหวีเฮาและพาเขาบินต่อไปทั้งสองบินไปยังพื้นที่สังหารด้วยกันในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็มาถึงพื้นที่สังหารมหาจักรพรรดิพาฮั่วหวีเฮาผ่านต้นไม้หนาทึบและค่อยๆลงมาอย่างช้าๆฮั่วหวีเฮาหมกมุ่นอยู่กับความคิดของเขาก่อนหน้านี้แต่ทว่าเขาตื่นเต้นเมื่อทิวทัศน์รอบๆตัวเขาเปลี่ยนไปต่อจากนั้นเขาก็แปลกใจเมื่อมองไปรอบๆพื้นที่สังหารในป่าใหญ่ซิงโตได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในทวีปโตหลัวไม่มีวิญญาจารย์คนไหนก็ที่จะเสี่ยงเข้ามาในสถานที่แห่งนี้กล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่านี่คือพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์ว่าหวีเฮาเคยจินตนาการว่าพื้นที่สังหารในป่าใหญ่ซิงโตนั้นเป็นอย่างไรเมื่อตอนที่เขายังเด็กเขาคิดเสมอว่าที่นี้จะเต็มไปด้วยสัตว์วิญญาณที่โหดร้ายทุกประเภทแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้นั้นกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงสิ่งแรกที่สะดุดตาที่เขาเห็นคือทะเลสาบทะเลสาบไม่ได้ใหญ่มากเมื่อพิจารณาว่าเขาสามารถเห็นฝั่งตรงข้ามของมันมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามีขนาดใกล้เคียงกับทะเลสาบเทพสมุทรผิวของทะเลสาบเรียบลื่นเหมือนกับกระจกน้ำสีเขียวอ่อนราวกับหยกธรรมชาติที่งดงามที่สุดเปล่งประกายสีเขียวสดใสเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวารอบทะเลสาบมีต้นไม้โบราณตั้งสูงตระหง่านที่มีกิ่งก้านสูงถึงก้อนเมฆมีหมอกจางๆอยู่เหนือบริเวณทะเลสาบและลมเย็นก็โชยมาพร้อมกับกลิ่นหอมเฉพาะตัวของพืชพันธุ์ณที่แห่งนี้มีกลิ่นอายแห่งชีวิตและพลังงานชีวิตที่นี้แข็งแกร่งกว่าในโลกภายนอกหลายเท่านอกจากนี้ยังมีธาตุทางธรรมชาติอันทรงพลังจากธาตุต่างๆมากมายและความเข้มข้นของธาตุเหล่านั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าธาราสองขั้วที่เขาเคยไปมาก่อนที่แห่งนี้เปรียบเสมือนต้นกำเนิดของทุกชีวิตราวกับว่าทุกสรรพสัตว์ในป่าใหญ่ซิงโตถือกำเนิดขึ้นจากที่นี่สัจธรรมของฟ้าดินดูเหมือนจะเต็มอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนว่าแม้แต่เสียงเพียงเล็กน้อยก็จะทำลายความสงบสุขและความงดงามของที่นี่ได้ที่นี่คือพื้นที่สังหารจริงหรือในความคิดของฮั่วหวีเฮาในตอนนี้สถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอากาศสีดำที่โอบล้อมเขาหายไปและมหาจักรพรรดิก็ยืนเงียบๆข้างฮั่วหวีเฮาเขาถามฮั่วหวีเฮาว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรที่นี่สวยไหมฮั่วหวีเฮาตอบโดยไม่ลังเลว่ามันสวยงามมากนี่มันสวรรค์บนดินเหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ที่เทพีแห่งธรรมชาติประทับอยู่เลยมหาจักรพรรดิกล่าวอย่างสงบว่าใช่แล้วสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตทะเลสาบที่เจ้าเห็นนี้คือน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตในป่าใหญ่ซิงโตของเราทะเลสาบแห่งนี้มีมานานหลายล้านปีแล้วนี่คือทะเลสาบที่หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่าใหญ่ซิงโต มันเป็นปาฏิหาริย์ในตัวมันเองทำให้ป่ามีความสมดุลทางนิเวศเป็นเวลาหลายล้านปีในตอนแรกข้อและเมื่อกล่าวมาถึงจุดนี้เขาก็หยุดไปครู่หนึ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าพร้อมกับความน่าเกรงขามเล็กน้อยฮั่วหวีเฮาไม่ได้มองเขาจึงไม่เห็นแววตาของเขาเขากำลังตกตะลึงอย่างยิ่งกับความงามที่อยู่ตรงหน้าเขาน้ำแห่งชีวิตใช่แล้วมีเพียงชื่อนี้เท่านั้นที่สามารถบรรยายความงามของมันได้เขาไม่เคยคิดว่าแกนกลางของพื้นที่สังหารนั้นที่มนุษย์เรียกว่าเป็นดินแดนที่โหดร้ายจะสวยงามมากขนาดนี้มหาจักรพรรดิกล่าวว่านี่คือผลงานชิ้นเอกของธรรมชาติมันคือแหล่งกำเนิดของชีวิตที่ธรรมชาติมอบให้โลกนี้เขาหวังว่าทุกสิ่งที่เจ้าพูดในวันนี้มันจะเป็นความจริงฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเขาหันไปมองมหาจักรพรรดิและกล่าวว่าสัตว์วิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้หากปราศจากสัตว์วิญญาณย่อมไม่มีวิญญาจารย์และข้าเกรงว่าสถานที่ที่สวยงามเช่นนี้จะไม่มีอยู่จริงเช่นกันไม่ต้องห่วงข้าจะทำให้ดีที่สุดท่านควรจะรู้ว่าข้ากำลังเดิมพันชีวิตของข้าและชีวิตของมนุษย์ก็เหมือนกับสัตว์วิญญาณเรามีเพียงหนึ่งชีวิตเท่านั้นในขณะนี้จู่ๆเสียงคำรามกดจัดก็ดังขึ้นและร่างสีทองเข้มก็แวบวับมาที่ด้านข้างของพวกเขาราวกับสายฟ้าเขาคือราชันหมีที่อยู่ในร่างมนุษย์ราชันหมีพูดขึ้นว่าทำไมมหาจักรพรรดิทำไมเมื่อเขาเห็นว่าวีเฮาข้างๆมหาจักรพรรดิเขายกมือขึ้นและใบมีดสีทองเข้มที่น่าสะพรึงกลัวก็โผล่ออกมาจากกรงเล็บของเขาเขาพุ่งตรงไปหาฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮายืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ขยับเขยื้อนเขารู้ว่าในสถานที่แห่งนี้นั้นเขาไร้ค่าเพียงใดมหาจักรพรรดิขมวดคิ้วพูดว่าราชันหมีอย่าสร้างปัญหาเลยขณะที่เขายกมือขวาขึ้นกอดสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงหน้าฮั่วหวีเฮาป้องกันการโจมตีของราชันหมีด้วยเสียงเสียดสีที่รุนแรงราชันหมีจ้องเขม็งไปที่มหาจักรพรรดิและเขาก็พูดว่ามหาจักรพรรดิท่านรู้หรือไม่ว่าพี่น้องของเราตายไปมากเท่าไหร่แล้วและสหายของเราตายไปกี่คนแล้วเมื่อเห็นว่ามนุษย์ที่น่ารังเกียจเหล่านั้นกำลังจะถูกพวกเรากำจัดทำไมท่านถึงสั่งให้ถอยทัพทำไมดวงตาของมหาจักรพรรดิเปล่งประกายขึ้นทันทีด้วยสีทองอร่ามที่สง่างามและน่าสะพรึงกลัวแรงกดดันที่ทรงพลังที่มาจากเขาทำให้ราชันหมีราวกับถูกควบแน่นด้วยโล่แสงสีทองราชันหมีเงียบลงอย่างกระทันหันความโกรธบนใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความกลัวอย่างกระทันหันเขาปลดปล่อยแสงสีทองเข้มพยายามต้านทานแรงกดดันจากมหาจักรพรรดิจำไว้ว่าถ้าหากเจ้ากล้าพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้กับข้าข้าจะเอาอุ้งเท้าหมีของเจ้าไปเป็นอาหารเช้าของข้าในวันนี้มหาจักรพรรดิพูดอย่างเย็นชาความเย่อหยิ่งของราชันหมีถูกระงับไว้อย่างสมบูรณ์เขาก้มศีรษะลงและพูดขึ้นว่าข้าขอโทษมหาจักรพรรดิที่ข้าหงุดหงิดเพราะว่าพวกเราถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมากคือว่าข้ามหาจักรพรรดิก็ถอนแรงกดดันของเขาเช่นกันเขาพูดขึ้นว่าข้ารู้แล้วเจ้าคิดว่าข้าไม่ได้รู้สึกแย่เหรอคราวนี้พลังของมนุษย์เกินความคาดหมายของข้าไปมากนอกจากนี้กำลังเสริมก็มาถึงแล้วเจ้าเคยคิดบ้างไหมว่าหากเราทำลายเมืองเสือไหลเคอไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามทั้งสามจักรวรรดิของมนุษย์จะมีปฏิกิริยาอย่างไรเราใช้พลังมากเกินไปแล้วหากเรายังคงดำเนินต่อไปเราจะต้องพบเจอกับหายนะราชันหมีตกตะลึงสติปัญญาของเขาด้วยกว่าพลังโจมตีของเขาอย่างเห็นได้ชัดเขาตกตะลึงไปชั่วขณะโดยคำพูดของมหาจักรพรรดิและในตอนนี้สามมหาสัตว์ร้ายหงส์มรกตปีจีราชันหมื่นอสูรและราชันอัคคีสามหัวปรากฏขึ้นตรงหน้ามหาจักรพรรดิฮั่วหวีเฮายืนหลบไปขณะที่เขาถอนหายใจในใจ5ใน10มหาสัตว์ร้ายที่เหล่าวิญญาจารย์หวาดกลัวปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้าเขารวมถึงเทพแห่งสัตว์วิญญาณซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของ10มหาสัตว์ร้ายในร่างกายของเขายังมีเทพีหิมะซึ่งอยู่ในอันดับ3ของ10มหาสัตว์ร้ายและจักรพรรดิเหมันซึ่งอยู่ในอันดับ7ของ10มหาสัตว์ร้ายในบรรดา10มหาสัตว์ร้ายมี7ตนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทันใดนั้นความหวาดกลัวในใจของฮั่วหวีเฮาก็หายไป และเขาก็เริ่มสงบผิดปกติแม้ว่าประสบการณ์เส้นนี้จะอันตรายอย่างยิ่งยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นอีกด้วยราชันเหมือนอสูรและราชันอัคคีสามหัวต่างก็มีการแสดงออกที่น่าเกลียดบนใบหน้าของพวกเขาผีจี้ก้มหน้าลงใบหน้าของนางซีดเล็กน้อยดวงตาที่งดงามของนางเต็มไปด้วยความโศกเศร้านั่งลงเถอะมหาจักรพรรดิเก่าอย่างสงบมหาสัตว์ร้ายทั้งสี่มองมาที่เขาจากนั้นก็นั่งลงตรงหน้าเขามหาจักรพรรดิหันศีรษะไปที่ฮั่วหวีเฮาแล้วก็พูดว่าเจ้าควรนั่งลงด้วยบอกพวกเขาไปว่าเจ้าได้พูดอะไรกับข้าปล่อยจักรพรรดินีหิมะออกมาด้วยตกลงฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเขานั่งลงตรงที่เขาอยู่แล้วเปิดเนตรแห่งโชคชะตาปลดปล่อยเทพีหิมะออกมาเขาพูดซ้ำสิ่งที่เขาเคยพูดเพื่อโน้มน้าวมหาจักรพรรดิรวมถึงบทสนทนาก่อนหน้านี้ระหว่างเขากับมหาจักรพรรดิสงครามจะนำไปสู่หายนะเท่านั้นมีเพียงการสร้างสิ่งที่มีค่ามากขึ้นเท่านั้นที่เราจะแก้ไขปัญหาได้เมื่อหงส์มรกตปีจีได้ฟังคำพูดของฮั่วหวีเฮาสายตาของหงส์มรกตปีจีก็เริ่มจดจ่อมากขึ้นราชันเหมือนอสูรก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในความคุ้นคิดแต่ทว่าราชันอัคคีและราชันหมีเข้าใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้นราชันอัคคีสามหัวจะขมวดคิ้วเป็นครั้งคราวในขณะที่ราชันหมียังมองฮั่วหวีเฮาด้วยดวงตาที่ดุร้ายราวกับว่าเขาจะโจมตีฮั่วหวีเฮาได้ทุกเมื่อฮั่วหวีเฮายังคงสงบและไม่หวั่นไหวขณะที่เขาพูดต่อไปมหาจักรพรรดิกล่าวว่าพวกเจ้าได้ยินสิ่งที่เขาพูดหรือไม่หากสิ่งที่เขาพูดสามารถทำได้สถานการณ์ของทวีปทั้งหมดอาจจะเปลี่ยนไปสัตว์จักรพรรดิมงคลสังเวยตัวเองเพื่อเขาและด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับมรดกแห่งโชคลาภจากสัตว์จักรพรรดิมงคลนั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าเขาตายโชคลาภของป่าใหญ่สิงโตก็จะสิ้นสุดลงเมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายของมหาจักรพรรดิราชันอัคคีสามหัวและราชันเหมือนอสูรดูเหมือนจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่บ่งชี้ถึงความเข้าใจที่สุดคือราชันหมีเขามองฮั่วหวีเฮาแตกต่างไปจากเดิมสายตาของเขารุนแรงน้อยกว่าเดิมมากเมื่อมองไปที่ฮั่วหวีเฮาไม่ว่าเขาจะดูร้ายแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมเสี่ยงต่อโชคชะตาปีจี้มองไปที่ฮั่วหวีเฮาปีจี้จ้องมองฮั่วหวีเฮาในระยะใกล้เช่นนี้แต่ดวงตาสีเขียวมรกตอันงดงามของนางกำหน้าลงไหลอย่างแท้จริงนางถามฮั่วหวีเฮาว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างสัตว์จักรพรรดิมงคลทำไมนางต้องสังเวยตัวเองเพื่อเจ้าเจ้าช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมว่าเจ้าสองคนพบกันได้อย่างไรฮั่วหวีเฮาหยุดชั่วขณะและความเจ็บปวดก็ฉายผ่านดวงตาของเขาในช่วง2-3 วันที่ผ่านมาเพื่อสงบสติอารมณ์เขาพยายามไม่คิดอะไรมากเพราะเขากลัวว่าจะคิดถึงการตายของวังซิเหวอแต่ทว่าในตอนนี้หงส์มรกตปีจี้ได้เอ่ยถามเขาก็อดคิดไม่ได้มหาสัตว์ร้ายทั้ง5ตัวจ้องมองเขาอย่างไม่ละสายตาไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำถามที่หงส์มรกตปีจี้ถามนั้นเป็นสิ่งที่มหาสัตว์ร้ายอีก4ตัวก็อยากรู้เช่นกันสัตว์จักรพรรดิมงคลสิงห์ทองสามตาถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งที่สุดในป่าใหญ่สิงโตแม้แต่มหาจักรพรรดิก็ยังไม่คิดว่าเขานั้นจะสูงส่งไปกว่านางแต่ทว่านางกลับยอมสังเวยตัวเองเพื่อมนุษย์เพียงคนเดียวซึ่งทำให้มหาสัตว์ร้ายทั้งห้าไม่อาจเข้าใจได้อย่างสิ้นเชิงฮั่วหวีเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเขาก็ได้พูดว่าเขาได้พบกับวังซิเวอในป่าใหญ่สิงโตตอนนั้นเขาได้เข้าป่าเพื่อล่าวงแหวนวิญญาณและเขาก็ถามราชันอัคคีไปว่ายังจำการเผชิญหน้าระหว่างเขากับสัตว์จักรพรรดิมงคลได้หรือไม่ดวงตาของราชันอัคคีตกตะลึงในขณะที่เขาพูดว่าเจ้าเป็นคนต้องการให้ข้ามอบสัตว์วิญญาณใส่พลังจิตให้เจ้าเพื่อแลกกับสิ่งทองสามตางั้นเหรอในเวลานั้นผมยุทธเท่าเทียก็มากับเจ้าใช่ไหมว่าวีห้องพยักหน้าและพูดว่าใช่แล้วครั้งนั้นผู้อาวุโสเสวียนพาข้าเลตงเอ๋อเข้ามาในป่าใหญ่สิงโต บังเอิญข้าได้พบกับสิงห์ทองสามตาที่นั่นและเนตรแห่งการกำเนิดวิญญาณของข้าก็ได้โต้ตอบกับเนตรแห่งโชคชะตาของนางจากนั้นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นระหว่างเราพวกเราได้รับความทรงจำของกันและกันและนั่นคือตอนที่เนตรแห่งโชคชะตาของข้าเปิดใช้งานซึ่งเพิ่มพูนความสามารถทางพลังจิตของข้าอย่างมากหลังจากที่ข้าออกจากป่าใหญ่ซิงโตผลกระทบของเหตุการณ์นี้ที่มีต่อข้าก็ยิ่งรุนแรงขึ้นในขณะที่ความทรงจำของสิงห์ทองสามตาอยู่ในใจของข้าแต่ความทรงจำของนางกลับเรียบง่ายเกินไปพวกมันเป็นเพียงการทรงจำกระบวนการฝึกฝนของนางในป่าใหญ่ซิงโตและไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักดังนั้นข้าจึงไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแต่ทว่านางแตกต่างออกไปนางได้บอกข้าว่าเป็นเพราะการตอบโต้ของเนตรแห่งโชคชะตาในครั้งนั้นที่นางได้รับความทรงจำของข้าและได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกมนุษย์จากนั้นนางก็เลือกที่จะแปลงร่างเป็นมนุษย์และเข้าสู่โลกมนุษย์ของเราหลังจากที่ได้ยินฮั่วหวีเฮาพูดเช่นนี้สีหน้าของมหาสัตว์ร้ายทั้งห้าก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อยโดยเฉพาะราชันอัคคีเขาได้รับหน้าที่ดูแลสัตว์จักรพรรดิมงคลมาเป็นเวลานานแต่ทว่าไม่มีใครรู้ว่าสัตว์จักรพรรดิมงคลจากไปแต่ว่าในอนิเมะดูเหมือนว่าจะรู้ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับฮั่วหวีเฮากล่าวต่อว่าเมื่อนางเข้าสู่โลกมนุษย์นางติดตามความทรงจำของข้าและนางได้กลายเป็นบุคคลที่งดงามที่สุดในใจของข้าจากนั้นนางก็เข้ามาในชีวิตของข้าเขาเริ่มพูดถึงครั้งแรกตั้งแต่ที่เขาได้พบกับวังซิวเอ๋อและยังเล่าถึงความสัมพันธ์ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างเขากับวังตงเอ๋อครั้งนี้เขาเล่าโดยละเอียดเขาเริ่มหมกมุ่นอยู่กับความทรงจำโดยไม่รู้ตัวภาพของซิวเอ๋อและตงเอ๋อยังคงฉายชัดอยู่ในใจของเขาความทรงจำทั้งหมดของเขาชัดเจนเดิมทีมหาสไลด์ทั้งห้าเต็มไปด้วยความโกรธและความเหนื่อยล้าหลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่แต่ทว่าขณะที่ว่าวีเฮาเล่าเรื่องอารมณ์ของพวกเขาก็ค่อยๆสงบลงแม้แต่ราชันหมีที่ดุร้ายก็ค่อยๆหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของฮั่วหวีเฮาวังตงเอ๋อและวังซิวเอ๋อฮั่วหวีเฮาจดจ่ออยู่กับคำพูดของเขาอย่างมากในขณะนี้แต่ทว่าเมื่อมาถึงจุดนี้เขาก็ถอดใจเมื่อถึงตอนที่เขาเล่าเรื่องที่วังตงเอ๋อตัดสินใจฆ่าตัวตายในหุบเขาฟ้าดินถามลักที่จักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อเขาซึ่งทำให้นางหลับไหลหงมรกตปีจี้อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาราวกับว่านางนั้นเคยประสบกับมันมาแล้วเมื่อเขาเล่าถึงเรื่องที่เขาเผาห้วงพลังจิตเพื่อช่วยหวังซิวเอ๋อแต่สุดท้ายเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากซิวเอ๋อด้วยการสังเวยตัวเองเพื่อเขาสีหน้าของห้ามหาสัตว์ร้ายก็พร่ามัวลงเล็กน้อยในบรรดามหาสัตว์ร้ายทั้งห้าแม้แต่ราชันอัคคีสามหัวผู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่อ่อนแอที่สุดก็มีชีวิตอยู่ในโลกนี้มาแล้ว260,000 ปีโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาสามารถบอกได้ว่าเรื่องราวที่ว่าหวีเฮาเล่านั้นล้วนเป็นความจริงอย่างสมบูรณ์และพลังจิตของเขาทำให้เรื่องราวความรักที่น่าเศร้านี้รู้สึกเป็นจริงมากขึ้นสำหรับพวกเขาแล้วเมื่อครั้งแรกที่พวกเขารู้ว่าสิ่งทองสามตาได้สังเวยตัวเองเพื่อมนุษย์มหาสัตว์ร้ายทั้งห้าต่างก็คิดว่านางถูกหลอกลวงโดยมนุษย์แต่หลังจากที่ได้ฟังฮั่วหวีเฮาพวกเขาจึงได้เข้าใจว่ามีกระบวนการที่ซับซ้อนเช่นนี้เกี่ยวข้องนี่มันไม่ได้มีการหลอกลวงเลยใช่แล้วทั้งหมดที่มีในเรื่องนี้มันคือความรักของมนุษย์ที่สัตว์วิญญาณยากจะยังถึง
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ